Matthias Sammer เป็นหนึ่งในตำนานฟุตบอลเยอรมันที่น่าสนใจ และมีประวัติที่โดดเด่นมากครับ เขาเป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ ความมุ่งมั่นและความสามารถในการเล่นได้หลายตำแหน่ง รวมถึงยังประสบความสำเร็จอย่างสูง ทั้งในฐานะผู้เล่นและผู้จัดการทีม จุดเริ่มต้นในเยอรมนีตะวันออก เกิด 5 กันยายน คศ 1967 ที่เมืองเดรสเดนในเยอรมนีตะวันออก ครอบครัวฟุตบอล พ่อของเขาคือคลาสซัมเมอร์ซึ่งเป็นนักฟุตบอลและผู้จัดการทีมที่มีชื่อเสียงของดินาโมเดรสเดน อาชีพเริ่มต้น ซัมเมอร์เข้าร่วมทีมเยาวชนของดินาโมเดรสเดนตั้งแต่อายุ 9 ขวบ และขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 1985 ภายใต้การคุมทีมของพ่อเขาเอง ความหลากหลายในตำแหน่ง เขาเริ่มต้นอาชีพในตำแหน่งกองหน้า จากนั้นย้ายไปปีกซ้าย และในที่สุดก็ลงตัวที่ตำแหน่งกองกลางตัวกลาง ความสำเร็จกับเดรสเดน เขาช่วย